มันบ่ค่อยบ่อนปลาตองไก่โอ้ เอ้หลายไป ปกติยังบ่เช้าบ่อนซ่าพร้อม มอง มาใส่มอง
บ่อนอยู่
มันข้ามมองบ่วะมองกลางไว้หลายบ่
บ่อนบ่ปานใดตัวน้อย
แต่เก่ายังมาเช้าขึ้นซ่าก็เลยออกมาเบิ่ง มาฮอดเด้อมิดครับโอ้ตัวนี้ไหม หันเป๋พร้อม
ขึ้นอยู่แถวนี้ อามเปิด มันยังอะดีทางทั้ง
โอ้ย
ตัวน้อย
เห็นมันตายใจเลย แล้ว โอ้ย
ลงสาเอาเหรอ ปีนหางให้พร้อม
ขึ้นแนวนี้ไหม
เล่นแค่กลางโตบุ่มมัน
เออ บ่ได้ถ่ายลงยากเลยสั้นหมองบ่อนรถ ขึ้นแนวนี้โอ้
ไปเบิ่งแต่พญาจับ
คือถือว่าบ่ถึกนี่
เรานี่บ่เคยพลาดเลยข่อย
โอ้ยลงไวโพด เรียบร้อย เรียบร้อย
ถึงว่า
จัก วาดเซมเต็มอยู่แวงเอ้ยมาถึกเซมอีก <laughs> ขึ้นซ่าสาเลย
เอาน้ำก็เป็นจังซั่น
จังว่าเหรอเฮ้ยถึกโอ้
โอ้ถึก ถึกอีหลี
ยถึกอยู่เว้ย
ไปว่าอยู่น้ำก็เป็นจังซั่นวะ
โอ้
เอออุตส่าห์ว่ามึงเนี่ยโอ้ยว่าของเด้อ
ไม่หยาเอาแนวมาอยู่แนวอันมาก่ออยู่ เอาถือไว้เป็นแนวมาก่อน
ว่าอยู่น้ำก็เป็นจังซั่น เขามันเชื่อมันเขานี่พอดีเลยนี่
เฮ้ยมันสีรถเด้เย็นพันนี่ ยังหลุด
เขาจะดึงมาเลยเพราะว่านี่ทางเจ้าแล้วเขายังขามรักอยู่
โอ้ยยิงใส่เสียกเอาขึ้นแม่นโอ้ย ว่ามันยิงของใส่เสียก โอ้ยไงอยู่เลยตัวนี้เนาะ ว้ายังไปของรอบอยู่
ไอ้ตะกอยเจ้า ดึง เอา
อยู่เลยล่ะ บ่เรือละทางอยู่ทาง <laughs> ถือซองดอกมาดิ โอ้มันพันรอบก็เจ้าซื้อไป
ดึงแมงเข้ามาถึง
ก็หลอกก็เจ้า จัง <laughs> ยิงใส่โตเลยบ่ได้เพื่อเลยลองดิ
ไอ้ตะปา
วันขึ้นระยะใกล้พร้อมนะ โอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้
แม่น ขึ้นได้เป็นเส้นได้ระบาดนี่
เดี๋ยวดึงกันไปรถ
เดี๋ยวนะ
ลูกมันยิ่งถือมันจะอยู่ไสเด้อมันจะกออยู่ไสเด้อ มาบ่มันมาบ่เห็นบ่ลูกดอกลูกที่ยิ่งถือลูกแรก
นี่ดิ
ยังมาอยู่บ่ เออ เดี๋ยวปลดดากออก แล้วปลากันไปลากไปบ่ลากขึ้นบ่
นี่คิดได้บุนี่
เดี๋ยว ปลดออกมาเลย
บนเทียบตัว3 โลอยู่
ใส่อีกลูกหนึ่ง
เดี๋ยวจะเสียบม่านมาอยู่เดียวนั่นน่ะ
อ้วนอ้วนอ้วน ถึงบ่สาม โอ้ย
ตามนี่เหรอ
มันห้อยอีหยังบาดมันกัดกันบ่
มันหมุนว่าหันนี่ละ
ถึงใส่สามดอกแรก
อย่ามันเดียวอยู่บ้านมันใต้ท้องอยู่
นี่บ่ดอกซ้ำบ่ดิ
ออกซ้ำ
เออดอกซ้ำ ดอกแรกเจ้าอยู่แถวๆนี้บ้านตัวนี้เด้อแม่นบ่
วู้
โอ้เกือบ
เข้าเซ่ว่ะ
แม่นบ่
บ่มี บ่มีห้อยเขา
หรือซ้ำมาจังซี่
อันนี้สอดออกท้องตัวนี้ดอกซ้ำ
นี่เลยนี่
เออ
เสียงเขา
ให้ว่ะ
เดี๋ยว ลงไปทางนี้แหละ
ลิงยิงเขาแผลเก่านี่แค่นี้
น่าจะตัวนี้แหละ ว่าตัวนี้มันต่ำไปจังซี่
โอ้ ถือหมองจังอยู่ อ๋อ ตามหาสำเร็จ แล้ว <laughs> ยิ่งทิมไปสามตัว <laughs> ตัวนี้เขาจังมรุด 8 โมงแล้วครับ เข้าบ้านครับผม ได้หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแบนนะครับ ครับ เดี๋ยวเมื่อบ้านไปสั่งกิโลให้เบิ่งครับผม เมื่อแนวใดเลยจะสิบรุด มันคือหมื่นนะ ครับผม มาฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวผมสิ สั่งให้เบิ่งครับ สิหนักเท่าใด พอ3 โลบ่ ตามที่การหนักไว้ก็ประมาณ3ก็สิ35แล้วครับ 3605ครับ 3 โล 6นี่แหละครับมือนี่3 กิโล 6นะครับ หลังจาก ไปยิงเฮ็ดหลุดไป3ตัวครับ ตัวที่4นี่บ่พลาดครับ เขาจังครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ทำงานก่อนบัดนี้ ทำสีไว้บ่แน่แล้วครับช่วงค่ำ ทำสีไว้แล้วก็อาจจะ ออกไปอีกจักรอบครับผม ขอบคุณครับผม